สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนมาแล้วค่ะ สวัสดีจอดำนะคะ ใครแบบว่ากำลังคิดถึงนางฟ้าอยู่ขอเสียงหน่อยค่ะ วันนี้มาแล้วค่ะ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ กับ topic จอดำค่ำคืนนี้ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ กับพลังงานไพ่3ใบที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ ก็ Major Arcana มาเลยนะคะ Hierophant Strength นะคะ The Empress ค่ะ น้ำดินไฟค่ะธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟส่งพลังงานถึงคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เกิดมาเพื่อเป็นของเขาค่ะ ฉันเป็นของของเธอ คู่แท้ที่หากันเจอ เขามองว่าคุณเลิศ คุณประเสริฐ คุณแบบว่าเอาเขาอยู่ คุณเข้าถึงเขา คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า โอ้ หายาก limited เหมือนไม้งามนะคะ ไม้งามในป่าดงดิบ ป่าอันแสนกว้างใหญ่ แต่ว่ามีคุณแบบว่าชูช่อเปล่งบาน เปล่งประกาย เขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากเป็นคู่ชีวิต อยากมอบความรักให้คุณ พลังงานของ Hierophant ผู้ชายสายบุญ คนคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่สายบุญจิตใจดี ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ตื่นรู้ในหัวใจตัวเองว่า ฉันรักเธอ ฉันเสน่หาเธอ ฉันเฝ้าหวังเฝ้าขอ ฉัน manifest ให้เธอเข้ามาในชีวิตฉัน แล้วเธอก็มาจริงๆ เปรียบเสมือนหลุดออกมาจากเทพนิยาย หรือหลุดออกมาจาก หนังสือที่เขาแบบว่าชอบอ่านนะคะ คุณอาจจะเปรียบเหมือนนางในฝันของเขา ก่อนที่เขาจะได้มาเจอคุณก็อาจจะฝันแบบนั้นแบบนี้ พอได้มาเจอคุณแล้วรู้สึกแบบ อุ๊ย เหมือนแบบย้อน time machine เข้าไปในเหตุการณ์วันนั้นเลยนะคะ Strength ราศีสิงห์นะคะ Hierophant ราศีพฤษภ พลังงานของ The Empress นะคะ ราศีพิจิก 371 ธาตุน้ำนะคะ 159 ธาตุดิน แล้วก็ 482 ธาตุไฟ เขาอยากบอกว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณหรอ เมื่อไหร่เนาะ timing เวลาของเราจะตรงกันเมื่อไหร่เนาะ ฉันจะมีทรัพย์สินมากพอที่จะดูแล offer เธอได้ เมื่อไหร่เนาะ ทุกสิ่งอย่างอุปสรรคปัญหามากมายจะเคลียร์ได้ เราจะได้อยู่ด้วยกันสองคนสักทีนะคะ วิบากกรรมในชีวิตเขาที่ผ่านมา เขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะแล้ว เมื่อได้มาเจอคุณแล้วบอกเลยค่ะว่า หยุดตรงนี้ที่คุณได้ไหมอ่ะ คุณพร้อมที่จะเปิดใจเปิดบ้าน เปิดจิตวิญญาณให้เขาเข้าไปผูกพันได้ไหมนะคะ ความเป็นผู้หญิงผู้ชายธาตุน้ำอบอุ่นอ่อนโยนนุ่มนวลของคุณเนี่ย มันดึงดูดมันเสน่หา มันแบบคล้ายๆว่าเป็นความสุขคุณเปรียบเสมือนบ้าน ความสบายใจ เขาได้คิดถึงคุณ เขารู้สึกยิ้มได้หัวเราะได้ ไพ่ Hierophant ใบนี้ผู้ชายคนนี้นั่งหัวเราะอยู่แบบว่า แล้วมี passion มากมาย รู้สึกว่า โอ้ทำไมดีจังเลยอ่ะ ดีต่อใจจังเลยอ่ะ เวลาที่คิดถึงคุณหรือว่ามีแผนใดๆกับคุณนะคะ และบวกความเป็น Strength มาด้วยเนี่ย ต่อให้ต่างกัน ถ้าหากว่าเขาเป็นคนสายบุญชิลๆแบบตื่นรู้เงียบสงบไม่ค่อยยุ่งสุงสิงกับใคร introvert แล้วคุณเป็นพลังงานของผู้หญิงที่เริงร่า มีแบบว่า FC มากมายหรือว่ามีพลังบวกมากมายแบบคล้ายๆว่ามนุษยสัมพันธ์ดีอ่ะใครต่อใครก็อยากเข้าใกล้เขาบอกไม่เป็นไรหรอกแบบต่อให้มันต่างกันสุดขั้วแต่ว่าเราก็รู้สึกรักและผูกพันกันได้นะคะถ้าหากว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักวิชาการหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ทำงานด้านเกี่ยวกับที่จะแบบว่าต้องใช้วุฒิภาวะนิ่งสงบในการดิวหาผู้คนรอบข้างแต่เวลาอยู่กับคุณเนี่ยโอ้โหออดอ้อนอีอ่อนนอแหนอยากจะกระซิบรักอยากจะพัวพันนัวเนียตลอดเวลาเขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยมาเปลี่ยนคนคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์หินฟลินสโตนเป็นแบบคนแบบใจกล้าบ้าบิ่นไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับใครคุณทำให้เขาเปิดเผยอีกซีกหนึ่งของตัวตนของเขาอยากเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอยากมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง คุณกับเขานะคะอาจจะแบบว่าเคยผ่านการเลิกลาจบความสัมพันธ์เลิกลาหย่าร้างหรือว่าโสดมาสักพักหนึ่งเมื่อมาเจอกันมันคลิกกันนะคะวินาทีนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณหรอเขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยเป็นของขวัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรยลงมาจากจักรวาลและเขาสามารถยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเอื้อมมือคว้าแบบปึ๊บเป็นของฉันรักฉันหลงฉันอะไรแบบนั้นนะคะเขารู้สึกว่าโอ้เธอเกิดมาเพื่อเป็นของฉันเนี่ยมันหวงมันหึงมันแคร์คุณอาจจะมีหน้าที่การงานการเงินมีอนาคตหรือว่ามี passion ที่แบบผู้คนให้ความนับหน้าถือตายกย่องสรรเสริญความเป็น The Empress แม่ทุกสถาบันนะ ร่างกายจิตวิญญาณหัวใจของคุณเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างแต่เมื่อมาเจอเขาแล้วนะคะเขาอยากบอกว่าให้ฉันดูแลเธอได้ไหมให้ฉันรักเสน่หาห่วงใยเธอแบบนี้ตลอดไปได้ไหมให้ฉันได้ปกป้องได้โอบอุ้มได้แบบว่าเชยชมร่างกายนี้แค่เพียงผู้เดียวได้ไหมอย่าปันใจอย่าเผื่อใจอย่าแบ่งใจไปให้ใครได้ไหมนะคะ ก็เหมือนแบบพลังงานว่าแบบขอเป็นเจ้าของร่างกายจิตวิญญาณดวงใจเธอแต่เพียงผู้เดียวรักเธอนะ ไปแบบ หาเลิกหายามมั่นหมายสู่ขอจดทะเบียนกันคนคนนี้จริงจังกับคุณคิดว่าคุณคือ soulmate twin flame คิดว่าคุณคือคู่แท้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเหวี่ยงและก็จัดสรรมาให้เขานะคะด้วยความที่ไม่ว่าคุณจะมองว่าอุ๊ยเราอาจจะต่างกันด้วยศาสนาหรือต่างกันด้วยแบบว่าขนบธรรมเนียมประเพณีใดๆก็แล้วแต่เขาอาจจะเป็นลูกครึ่งคุณอาจจะเป็นลูกเสี้ยวหรือบางทีอาจจะแบบเคร่งศาสนาเขายังบอกว่าตรงนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอกเขาหาทางออกได้เขามีวิธีนะคะต่างกันอย่างไรแต่ว่าหัวใจเราผูกพันกันแมทกันไปด้วยกันได้มัน smooth มันอบอุ่นแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณกับเขานะคะสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้ถ้าหากว่าคุณกับเขาได้ร่วมเรียงเคียงหมอน ได้อยู่กันไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะกระบองยอดเพชรนะเขาอยากจะมีเบบีอยากสร้างครอบครัวกับคุณ ไม่ใช่แค่คุณแบบดูดีดูโปรไฟล์ดีดูมีเสน่ห์ดูเซ็กซี่เร้าใจแล้วเขาอยากจะได้ครอบครองไม่ใช่คุณเป็นคนที่คล้ายๆว่าเข้าใจเขาอะไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องทุกข์ใจหนักหนาสาหัสใดๆมาคุณปลอบโยนผู้หญิงคนนี้ปลอบโยนสิงโตตัวนี้สิงโตขี้ดื้อขี้ร้อนหงุดหงิดหนหวยเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ราศีสิงห์อะเนาะ มีอีโก้ขี้ร้อนหงุดหงิดหนหวยต้องเอาชนะอย่างเดียวเลยมีอะไรก็พร้อมที่จะปะทะแบบเวลาไม่ได้ดั่งใจก็หัวร้อนฟาดงวงฟาดงาเขาเลยรู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละเป็นคนเดียวหนึ่งเดียวสตรีเดียวที่แบบว่าเอาเขาอยู่นะคะความนุ่มนวลอ่อนหวานความแบบขี้อ้อนความ แบบเขาเรียกว่าการ skinship การถูกตัวที่มันอบอุ่นของคุณนะคะมันติดตราตรึงใจแล้วมันทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นว้าวุ่นอยากจะเจอคุณอยากจะอยู่กับคุณนะคะนี่คือ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้เขารู้สึกว้าวุ่นอยากได้อยากครอบครองอยากให้คุณพ่อคุณแม่ ยกขันหมากไปสู่ขอมั่นหมายกันไว้ก่อนก็ได้ถ้ายังไม่พร้อมจะแต่งนะคะคนคนนี้รักฝังใจแล้วก็บอกกับตัวเองว่าคุณน่ะเป็นของเขาและเขาก็อยากจะเป็นของคุณตลอดไปนะคะด้วยความที่เป็น The Empress ถ้าหากว่าคุณมีคนเข้ามาจีบคนเข้ามาวุ่นวายอยากจะแบบเจ้าแจ้กับคุณ take action ส่งนู่นนี่นั่นให้คุณอะไรแบบนั้นน่ะเขายังบอกว่าหึหึไม่ได้นะเขาห่วงนะเขาส่องสตอรี่ส่องไทม์ไลน์ส่องแบบว่า แพลตฟอร์มโซเชียลของคุณตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลเหล่านั้นนะไม่ได้อยู่ในสายตาเขาหรอกแบบประมาณว่าจะไม่มีทางเข้าถึงคุณหรอกถ้าใครแบบทำตัวไม่ดีเขาก็จะไปเบรกออกตัวล้อฟรีนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนคุณคนพิเศษของคุณเจ้าเข้าเจ้าของคุณคนคนนี้ก็อย่างที่บอกอะค่ะ อยากจะกกคุณไว้กอดคุณไว้เหมือนไข่ในหินเอาคุณแบบไว้เหมือนในแบบ เป็นเขาเรียกว่าของเขาแต่เพียงผู้เดียวนะคะคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนธาตุไฟหรือธาตุดินขี้หึงขี้หวงแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากจะแชร์คุณกับใครแม้กระทั่งไปไหนกับคุณนะ พาคุณไป ทานข้าวดินเนอร์นอกบ้านนะขนาดว่าเขาจะต้องแบบไปปาร์ตี้เจอเพื่อนๆผู้ชายหรือว่าเพื่อนเพศเดียวกันนะเขาจะไม่ให้คุณไปหรอกเหมือนแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะมาปิ๊งแฟนเรานะคะห่วงเบอร์นั้นเลยทีเดียวเชียวนะคะนี่คือ พลังงานณตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณอยากชัดเจนผูกมัดอยากให้เธอดูแลฉันฉันดูแลเธอแล้วก็อยากบอกว่าคุณเนี่ยเลอค่าเหมือนของขวัญที่จักรวาลเหวี่ยงลงมาให้เขาโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะเหมือนว่ารู้อยู่แล้วรู้คำตอบอยู่แล้วว่าจะได้เจอโซเมทแบบนี้ว่าจะได้เจอคู่แท้แบบนี้ แล้วจักรวาลก็ส่งคุณมาให้เขาพอดีนะคะนี่คือพลังงานของคนคนนั้นนะคะวันศุกร์วันอาทิตย์วันอังคารวันจันทร์นะคะวันเสาร์ได้นะคะพลังงานของคนที่ เขาคิดและอยากบอกคุณเช่นนี้นะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะเกิดมีแค่5ตัวนะคะ มีหมูวัวเสืองูนะคะ ลิงนะคะ หมูวัวเสืองูลิง คนที่ว่าที่ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้ twin flame แล้วก็อยากผูกมัดอยากอยู่กับคุณตลอดไป โดยที่ไม่อยากแชร์คุณกับใคร และความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอยากบอกว่า ถ้าคุณจะรำคาญเบื่อบางทีถ้าเขาเยอะกับคุณน่ะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้เขารู้สึกว่าบางครั้งเขาก็ออกตัวล้อฟรีแบบ ล้อไม่เลยอ่ะ แบบมันทำให้คุณอาจจะแบบอุ๊ยไม่ชอบรู้สึกแบบเกินไปอะไรอย่างเงี้ย จ้อแจ้เกินไป เขาก็จะพยายามลดลาวาศอกเผาๆนิดนึง แต่ก็นั่นแหละค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คนมันรักอ่ะ มันรักแบบมากอ่ะ ไม่อยากให้เธอไปคุยกับใคร ไม่อยากให้เธอทำอะไรโดยที่แบบไม่มีฉันอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาเลยอยากบอกคุณว่าทุกสิ่งอย่างเลยที่มันเกิดขึ้นมาถึงจุดนี้ก็เพราะว่ารักคำเดียวแหละมันค้ำคอนะคะ รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าไปถามชาวประมงก็คงไม่มีใครรู้หรอก แต่ถ้าถามนางฟ้านางฟ้าจะบอกให้นะคะว่าเขาอะรักคุณมากมายก่ายกองทีเดียวเชียวนะคะ คนคนนี้นะคะ ตอนแรกที่เขาเจอคุณเขาอาจจะมองคุณแบบว่าดูสูงเกินเอื้อมดูเลอค่าเกินไปไม่กล้าจีบหรอกถ้าหากว่าคุณกับเขาอายุห่างกันนะคะ ผู้หญิงผู้ชาย ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ธาตุดินธาตุไฟคนนี้อยากบอกว่า เอาจริงๆนะ ตอนแรกอะ The Empress แบบเธอไม่กล้าจีบเลย ไม่กล้าคิดจะไปรักเลย กลัวว่าแบบเอาใจลงไปเล่นเอากายลงไปเล่นแล้วมันจะเจ็บปวด แต่ก็ไม่คิดไม่ฝันว่า สิ่งที่มันเกินฝันน่ะมันเกิดขึ้นคือคุณก็แบบว่าอุ๊ยชอบเขาคุยดีกับเขามอบความสุขความสบายใจให้เขาก็อย่างที่บอกอะค่ะคุณเปรียบเหมือนบ้านเจอคุณเมื่อไรแบบไปหาคุณได้ออดอ้อนคุณฉอเราะกับคุณแบบโอ้สลัดแบบเขาเรียกว่าอะไรสลัดบทบาทอีโก้ลดนั่นลดนี่ลงแล้วเป็นตัวของตัวเองเวลาที่อยู่กับคุณเนี่ยมาตึมเลยค่ะ passion มาตึมเลยนะคะ Strength สิงโตตัวนี้อยากบอกว่าไม่เคยยอมใครขนาดนี้ ยอมแค่คุณคนเดียว ไม่เคยรักใครขนาดนี้ก็รักแค่คุณแค่คนเดียวนั่นแหละค่ะ ที่ผ่านมาเขามองว่ามันเป็นวิบากกรรม มองเป็นเหมือนพลังงานเจ้ากรรมนายเวรแฟนเก่าคนเก่าในอดีตไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลย เขาจะไม่เอามาวุ่นวายวอแวร์ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญหนหวย เพราะว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะมาเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณแล้วก็ปกป้องอยากจับมืออยู่กับคุณตลอดไปนี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณนะคะ ไว้ใจเขาเถอะ เชื่อใจเขาเถอะ เข้าใจความเสน่หาความห่วงใยที่เขามีต่อคุณเถอะ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขเนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะ ถ้าคุณเซเยสเมื่อไหร่เขาก็พร้อมที่จะนะหอบหิ้วแบบ โหหิ้วโหไปบ้านคุณเลยทีเดียวเชียวนะคะ เขาอยากให้คุณเข้าใจว่าการที่ใครสักคนหนึ่งคิดถึงคนคนหนึ่งได้มากมาย ห่วงใยผูกพันหึงหวง แคร์หรือบางทีคุณกับเขาทะเลาะกันเม้งกัน เจ็บปวดเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับโหยหาอยาก take action อยากสารภาพ ก็นั่นแหละค่ะ เพราะว่าแค่คุณคนเดียวที่มีอิทธิพลต่อหัวใจเขาได้มากมายขนาดนี้ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะคะ คุณมีอิทธิพลที่สุดเลยในชีวิตเขาณปัจจุบันณบัด now นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้เลยนะคะ happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ